คลิปนี้ก็สวัสดี สบายดีเบิดทุกคนก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะสิมาว่า <laughs> ตอบคอมเมนต์ในน้อยนึงเด้อเพียงน้อยบางคนก็อาจจะของใจ หรือว่าบ่เข้าใจในสิ่งที่ข่อยมาปุบปับเนาะเฮ็ดคอนเทนต์บ่หรือว่าจังใดหั้นนะก็ว่าไป ข่อยบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์มาจริงจะไปทำจริง กะสิไปพุ่นแหละ แถวทางประจวบคีรีขันธ์พุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ กะรอเพิ่นนั่น ตกลงอนุมัติฉันเรียบร้อยซะก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ยพอดีว่าอัน ยังอันเพิ่นก็คิดว่าเว้าหลินเว้าหยังหนนะบัดพอเฮาสิมาอีหลีแล้วก็ ยังคุยยังปรึกษากันอยู่ว่าสิซะ แล้วก็ โอนก็หาก็มาเบิ่งคอมเมนต์นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนะลูกปัญญาอ่อนแล้วยังตัดผม อันนี้ อ่านให้ฟังว่าคนที่อัน เว้าให้เด็กน้อยนะพี่น้องนะ จักข่อยเบิ่งแนวใดลูกข่อยข่อยก็บ่เห็นคำว่าปัญญาอ่อนนะนะพี่น้อง ข่อยก็เห็นว่ามันเป็นตะแพงดีตัดแบบนี้กะ ป้าเพิ่นเป็นคนตัดผมให้ ก็บ่ถูกใจเจ้ากะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องก็ถูกใจแม่มันอยู่ว่าสิซะ อันนี้สาวอ้นฝากถามเจ๊คกหน่อย ได้ไหม เห็น เจ๊คก ว่าอย่าง ป๋าเป๋ ชอบเลียขาเลียแข้งบ่โอ้ยอันนั้น อันนะ อ่าสิถามให้ดอกเด้อตัวนี้สิถามให้เดี๋ยวจะให้คนตอบ <laughs> คอมเมนต์แบบนี้ก็มีเนาะ อืมส่วนน้องเมฆค่ะ คนก็ยังบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิอยู่น้ำป้าเพิ่นได้บ่หรือจังใด คันเพิ่นบ่ได้อีหลี บ่ได้อีหลีเนาะว่าสิซะห้องไห้แห้งในหลังจากที่ว่าโอนได้เดินทางไปแล้ว ห้องไห้แห้งก็ สิให้ แม่มอนมาเอาบ่แม่มอนก็ให้พ่อเพิ่นมาเอา เมื่ออยู่นำแม่เฒ่าพู้นแหละ คันว่าอยู่บ่ได้อีหลีถ้าลูกเฮาน่ะอยู่น้ำป้าบ่ได้อีหลีนะเอาสิซะ ไม่เอากาหน้ามาด้วยอ้นกาหน้านั่น เราหมักงานก่อสร้างแล้วก็ช่วงนี้ก็อ้นสิขอลงไปก่อน มันยังบ่ทันมี งานที่กาหน้ามากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอ้นขอไปไปเบิ่งหน้างานก่อนว่าเจ้านายเป็นแนวใดงานเป็นแนวใดสิไปกับน้องคิงเบิ่งก่อน พาน้องคิงไปหาเฮ็ดล่าเฮ็ดงานก่อนหั่นน่ะ ให้เราคุ้นเคยแน่ว่าสิซะ แรกๆก็สิยากแน่แม่นแหละพี่น้องเอ้ยยากได้แรกๆนะ เอ็นดูเด็กๆค่ะ น้องลุงคงคิดถึง เพิ่นก็หนางงอๆแน่แล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่ข้าวยังน้อยอ้นก็เคยจากเพิ่นไปเด้ ไปเฮ็ดงานเหตุการณ์ก็ยากแนวนี้แหละ แต่ก็เฮาก็ฝากแม่แน่ฝากเอื้อยแน่ เฮาเลี้ยงเองแน่ว่าสิซะ มันยากเนาะเฮ็ดได้ไดซะ สู้ๆเด้อล่ะขอบมุขอบใจเด้อผู้ใดที่เป็นกำลังใจให้ สาวอ้นไปทำงานที่ไหนที่กรุงเทพ อาจจะบ่ได้อยู่ในกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมุขขอบใจผู้ที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยด้านนั้น อีหยัง อ่าแล้วก็คลิปมื้อเช้าเนาะ ก็ยังบ่ได้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเรื่อง เอื้อยเพิ่นตื่นสายบ่เรื่องอันนี้หัน มื้อเช้านี่อาจจะอ้นอาจจะ แม่แม่นะเท่าเมฆนี่ยังอยู่อยู่เนาะ ถ้าคอยบ่อยู่เพิ่นก็สิตื่นเช้า ตื่นเช้าตื่นหยังแหละเพราะว่าน้องเมฆเราต้องได้กินข้าวยามมื้อเช้า เราจะกินทุกมื้อตื่นมาเราจะกินข้าวก่อน ลูกข่อยจะเป็นแนวนี้กินข้าวแล้วก็ ค่อยฟาดนมน้ำหลังแล้วก็เราก็นอนค่ะกลางเว้นก็ เป็นแนวนี้เนาะ ก็ห่วงอยู่เรื่องห่วงแต่ก็เฮาก็ต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ การห่วงมันก็ต้องห่วงอยู่แล้ว แต่ ตัวสำคัญเฮาก็ต้องไป หาเงินหาคำมันบ่ท่วงบ่ทันเฮาก็ต้องได้ไป ก็หน้าเพิ่นหารับผิดชอบเบิ่งเฮือนเบิ่งซานแล้วก็ตามอัน เหตุงานอยู่นำบ้านน่ะนำ ช่วยกันว่าสิซะ ข่อยก็เฮ็ด YouTube ไปนำเพิ่นก็เฮ็ด YouTube ไปนำคันข่อยได้ลงงานนะอีหลีคันแม่นว่าบ่ว่างเลยเนาะเฮ็ดงานงานนี่ก็ข่อยก็อาจจะบ่ได้ถ่าย พู้นแหละช่วงว่างพู้นแหละยามเฮ็ดงานเขาจะบ่ถ่ายคลิปกัน อืม ลมพัดก็เลยหน่อยอัด ป้าว่าให้สาวมนบ่าวเพชรหางานแถวมุกดาหาร ก็สิลองหาเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องอยู่แถวมุกนี่ก็สิเบิ่งคือกันสิไปเลาะเบิ่งมื้อนี้แหละสิไปเลาะเบิ่งเบิ่งงานแถวมุกดาหารคันแม่นว่า เงินแบบมันห่างกันบ่หลายปานใดก็อาจจะอยู่มุกดาหาร แต่แม่นว่าค่ะมัน ห่างหลายก็เฮาก็อาจจะไปพุ่นเนาะพี่น้องเนาะทางพุ่นเฮาก็ได้เคลียร์กันตกลงกัน แน่แล้วว่าสิซะ ส่วนกาหน้าก็ อาจจะมีดราม่าแน่เนาะว่าเป็นหยังคือบ่มานำกันคือให้กาหน้าอยู่บ้าน เป็นหยังคือมากับหลาน คือเฮาก็อยากอันนะ พาหลานออกดิ้นรนหาเงินหาคำแน่ว่าสิซะเราก็เริ่มใหญ่แล้ว อ่าเฮ็ดเฮ็ดงานได้แล้วว่าสิซะเฮ็ดงานหาเงินหาคำ เลี้ยงตัวเองได้แล้ว แต่อาจเราเราบ่เคยห่างผู้ใหญ่แล้วก็เราอาจจะยังบ่มีความมั่นใจ อาจจะยังบ่มีความกล้า คือคือเด็กน้อยแต่กี้ เด็กน้อยสมัยนี้นี่มันต้องมีผู้ใหญ่นำพาถึงจะได้ไป ถ้าบ่มีผู้ใหญ่นำพาก็ เราก็ยันย่านเก่งๆกลัวๆนะพี่น้อง อืม คันคือเฮานี่ เฮาสุบ่ย้านหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะผ่านอีหยังมาก็มากมายเลย บ่มีความยากเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่ามีงานมาให้เฮ็ดบ่เท่านั้นเนาะ แนวใดได้เงินได้คำเฮาก็ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปคันเจ้านายดีเพิ่นบ่คดบ่โกงเพิ่นหักแพงเฮาเฮาก็อยู่นำเพิ่นได้หลายปีว่าสิซะ คันเจ้านายบ่ดีเฮาก็ ขยับขยายหนี้อีกไปหันไปนี่ มันก็สิง่ายแต่ก็สาธุเนาะพี่น้องเนาะ ให้ได้ เจ้านายดี เงินดีงานดีแหละ ความตั้งใจแบบ ที่จะไปนะบ่แม่นว่า เออ คันแม่นว่า บ่บ่แม่นว่าสิว่าต้องมาส่งน้องคิงซื่อๆใดโอนก็สิเฮ็ดงานคือกัน เฮ็ดงานเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบัตรแรงงงแรงงานอีหยังให้คักแน่หั้นนะพี่น้องก็วัดมาหั้นนะ เฮ็ดบัตรแรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมายบ่ให้ผู้ใดมาเว้าว่าเออเฮา มาเถื่อนมาหยังบ่จังบ่มีผู้ใดมาว่าเออ ไปแจ้งจับมันนู่นนี่นั่นนะ เพิ่นก็มีความคุ้มครองเฮาเพิ่นก็ฮักในตัวเฮาเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี นี่แหละพี่น้อง เพิ่นเป็น เอฟ ซี มาดนแล้วแหละ เพิ่นก็อยากให้ไปอยู่นำหั้นนะ ก็เฮาก็ยังคุยกันอยู่ยังเคลียร์อยู่ เฮาสิอยู่วางใดก็โอนก็สิถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามกันโอนก็สิไปอยู่แถวพุ่นคันมี เอฟ ซี ทางแถวพุ่นก็อยากมาหลินน้ำโอนก็มาอยากมาหาก็มาอยากมาหยังก็ได้ โอนบ่ได้บ่ได้มีผิดมีภัยกับผู้ใดนะว่าซี่ซะ อยากมาหาก็ได้เพราะโอนสิไปอยู่แถวประจวบคีรีขันธ์พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลเติบ มันจังแบบ อยู่ใกล้ๆเนี่ยเอาเลาะแหละเล็ดเห็ดจักเล็กจักหน่อยจักหน่อยพอจะคิดฮอดลูกไปขามยอดกดบ่ได้เฮ็ดงานอีกหั้นนะ ไปแล้วไปมันไกลๆโลด ข่อยนะเฮ็ดขึ้นแนวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแนวนั้นเด้อเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจสุขุสุคนที่เป็นห่วงเนาะบางคนก็โทรมาหาโอนขอบมกขอบใจที่ว่า โทรมาถามข่าวถามข่าวเรื่องโอนสิไปเฮ็ดงานเหตุการณ์โอนสิไปจริงเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคอนเทันคอนหยังอืม บ่แม่นการละครบ่หรือจังนู่นอย่างนี้นะ ชีวิตคนเฮามันต้องดิ้นรนเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตก็คือการละครการละครก็คือชีวิต ชื่อชีวิตจริงว่าสิจ้ะ โอเคจ้า ลาไปก่อนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า เพิ่นสิพาออกไปข้างนอกก็สิไปหาเลาะเบิงเสิร์ชๆเบิงแถวมุกดาหารจักเล็กจักหน่อย ตามแบบ ฟังข่าวทางพุ่นนำหั้นนะแล้วก็เฮาก็เบิ่งนี่ไปนำก็มัน บ่ห่างกันหลายก็ อาจจะอยู่แถวนี้ แต่ว่าจิตใจเขาก็ไปไปอยู่น้ำพุ่นแล้ว อยากอยากไปพุ่นแล้วว่าสิจ้ะ โอเคจ้ะ